สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อครับเก่งดาวแฟนเพจอีกแล้วครับพี่น้องพามากินข้าวอีกแล้วครับ มื้อนี้ได้หยังกินดิ พาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้ส้มนะครับเด้อ แกงหน่อไม้ส้มครับใส่ไก่บ้านเลย ไก่บ้านหอมๆพี่น้อง นี่แหละครับของแซ่บเลยมาพี่น้องมามากินนำกัน ข้าวเหนียวเฮาบ่ขาดเด้อครับข้าวเหนียวเต็มติ๊บพี่น้อง มาเลยครับมา ลุยเลยบัดนี้ คำใหญ่ๆมีแจ่วอยู่ แจ่วครับ จ้ำแจ่วซะก่อน อืม ไก่บ้าน หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองนะครับ อีพ่ออีแม่เพิ่นเฮ็ดไว้โอ้ยแซ่บขนาดเลยบ่ได้ซื้อเด้อ รสนี่คือสุดยอดเลยพี่น้อง ยำยาก
ไก่บ่เปื่อย
ไก่บ้านหยาบๆแน่พี่น้อง กินยากแต่ว่ากินแซ่บครับ โอ้ยเขาคำใหญ่ๆจ้ำแจ่วโอ้แซ่บๆแจ่วปลาแดกพร้อม แจ่วน้ำปลาแดกตอนบ่มี อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง มามาครับมากินนำกัน แกงหน่อไม้ส้ม แซ่บๆครับพี่น้อง